16 มิถุนายน 63 อนุมัติแล้วครับ เงิน 3,000 บาท เยียวยาผู้สูงอายุ ผู้พิการเด็กแรกเกิด หลังจากที่รอคอยกันมานานครับ วันนี้ครม.อนุมัติแล้วครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้คาบข่าวด่วนมาบอกอีกแล้วครับ อนุมัติแล้วนะครับ เงินเยียวยา 3000 บาท เยียวยาผู้สูงอายุ ผู้พิการเด็กแรกเกิดนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ มติครม.นะครับ คณะรัฐมนตรีเคาะแล้วนะครับ อนุมัติแล้วครับ วันที่ 16 มิถุนายน 63 มาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบาง แจก 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนด้วยกัน เริ่มจ่ายงวดแรกนะครับ เดือนมิถุนายน 63 ย้อนหลังถึงพฤษภาคม 63 รวม 2,000 บาท และอีกส่วนหนึ่งก็คือ 1,000 บาท จะได้ในเดือนกรกฎาคม 63 นะครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีการเคาะจ่ายเยียวยาเพิ่มเติมใน 4 กลุ่มนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ ซึ่งได้แก่กลุ่มเยียวยาเกษตรกร กลุ่มที่ลงทะเบียนไม่ทันนะครับ ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มเปราะบาง และผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่ผ่านนะครับผม 4 กลุ่มนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงกลุ่มเปราะบาง ซึ่งได้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิดนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลุ่มเปราะบางนะครับ ซึ่งประกอบด้วยเด็กแรกเกิดถึง 6 ขวบ จากครัวเรือนที่ยากจนจำนวน 1.3 ล้านคน กลุ่มผู้สูงอายุที่เกิน 60 ปีจำนวน 4 ล้านคนครับ และกลุ่มผู้พิการจำนวน 1.3 ล้านคนครับผม ที่จะรับเงินเยียวยา 3,000 บาทในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเงื่อนไขนะครับ จะต้องไม่ได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการอื่นๆมาก่อนของภาครัฐนะครับ เช่นเงินเราไม่ทิ้งกัน เงินเยียวยาเกษตรกรนะครับจำนวนทั้งสิ้นอยู่ที่รวมนะครับ 6.7 ล้านคน ภายใต้กรอบวงเงินงบประมาณ 20,000 ล้านบาทครับผม ซึ่งในการรับเงินเยียวยาครั้งนี้นะครับ จะจ่ายเดือนละ 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนด้วยกัน ก็คือพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 63 จะเป็นการจ่ายเพิ่มเติมจากเงินอุดหนุนและเบี้ยยังชีพที่จ่ายให้อยู่แล้วครับ การจ่ายจะจ่ายให้เดือนมิถุนายนนี้นะครับ รวม 2 เดือน ย้อนหลังของเดือนพฤษภาคมด้วยนะครับ เป็น 2,000 บาท และจะจ่ายอีกครั้งนะครับ คือเดือนกรกฎาคมอีก 1,000 บาทนะครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สรุปเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับ ซึ่งได้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ขวบนะครับ จะได้รับเงินเยียวยาโควิด -19 นี้นะครับจำนวนเงินรวม 3,000 บาทด้วยกัน ตามมติคณะรัฐมนตรี วันที่ 16 มิถุนายน 63 ซึ่งอนุมัติแล้วนะครับ เงินเยียวยาหลังจากที่เรารอกันมานานนะครับ ซึ่งมีการคาดว่านะครับจะรับเงิน 2,000 บาทในเดือนมิถุนายน 63 นี้ และเดือนกรกฎาคม 63 อีก 1,000 บาทนะครับ ในวันที่จะโอนเงินจริงๆนะครับ คาดว่ากรกฎาคมเป็นวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ ส่วนมิถุนายนนั้นนะครับ ตามกำหนดการก็คือวันที่ 10 แต่ว่าตอนนี้ผ่านมาแล้วนะครับ การโอนเงินจะได้วันไหนอย่างไร เราจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับการอนุมัติของครม.นะครับ วันที่ 16 มิถุนายน 63 ครม.อนุมัติแล้วนะครับ เงิน 3000 บาทเยียวยาผู้สูงอายุ ผู้พิการและเด็กแรกเกิดถึง 6 ขวบนะครับ ส่วนเงินจะเข้าวันไหนจริงๆนั้นนะครับกำหนดการที่แน่นอนเราจะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมให้ทราบอีกทีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีในเบื้องต้นก่อนนะครับ ที่จะได้รับเงินเยียวยาโควิดในครั้งนี้ครับผม ก่อนจบคลิปกันไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ แชร์ข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆที่มีให้กันนะครับ ให้ทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้าทุกคนเลย ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับกระผม Mainy Channel ครับ สวัสดีครับ